สวัสดีครับ เอฟซีพ่อใหญ่ทาพาเลาะ มื้อนี้มาเบิ่งแก่งครับพี่น้อง ทะเลหมอกพร้อมเด้อครับเด้อพี่น้อง มาเบิ่งสวนศิลปะริมโขงจังหวัดเลยเนาะครับพี่น้องเนาะ มาเบิ่งครับพี่น้อง วัดเขาสามยอดครับ ทางขึ้นนี่ครับพี่น้อง วัดเขาสามยอด มาเบิ่งจุดชมวิวร้อยแก่งพันเกาะเนาะครับพี่น้องเนาะ ดูครับ จุดชมวิวร้อยแก่งพันเกาะครับพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมเลยครับ แม่น้ำโขงนะครับเด้อ ฝั่งทางพุ้นบ่อนเฮาเห็นภูเขานี่ก็สิเป็นประเทศลาวครับ โอ้ หมอได้โคมเอานี่ เบิ่งครับพี่น้อง แต่ว่าก็จะโคกจักหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อ มากับลุงฤทธิ์ครับ เช้าๆครับ 6 โมงเช้าครับพี่น้อง
เพื่อนผมก็ได้ครับ
นี่ครับ โอ้ เพิ่นเฮ็ดบ่อนไว้ขายคัก คักเลย คักเลย คักเลยพี่น้องเด้อ ตัวนี้บ่อนอัน ทางบ่อนเพิ่นออกกำลังกายเด้อครับพี่น้อง ยามแลงมาเพิ่นก็สิออกกำลังกาย ปั่นจักรยานเอ่ย หรือมีนั่นเอ่ยครับ มีร้านค้าร้านขาย ขายน้ำส้มน้ำหวานครับพี่น้อง โอ้ น้ำของแห้งทางพี้ครับ น้ำของมันหนีไปทางเมืองลาวแหละครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นดอนเป็นเกาะเนาะครับพี่น้องเนาะ ตัวนี้แห้งเลยตัวนี้ ทางพี้ก็สิเป็นภูเนาะครับ ภูทางประเทศไทยเนาะครับพี่น้องเนาะ เด้อครับพี่น้อง
คลองอยู่บ่น่ะ
น้ำคลองแล้วนี่แห้งเลยนี่ เขาไปหาเก็บหินให้บอกนี่ครับ บ้านนี้เพิ่นสินิยมเก็บก้อนหินน้ำโขงขึ้นมาไว้ขายเนาะครับพี่น้อง หินแบบนี้นะครับพี่น้อง หินคือแบบแต่เฮาดูด แบบว่าอันมีเครื่องดูด มีหยังดูดนะครับพี่น้อง ดูดหินดูดทรายนะครับ เพิ่นสิเก็บล้างมาดีๆ เพิ่นสิเก็บมาไว้ขายครับ นำหน้าบ้านครับ ไผอยากได้พวกตกแต่งสวนเนาะครับพี่น้องเนาะ ไผอยากได้ก็มาเอาได้เนาะครับพี่น้อง ตรงนี้ก็อยากฮกแน่ครับพี่น้อง นี่ เพิ่นเฮ็ดไว้นี่ครับพี่น้อง เป็นรูปคนนี่ หินเด้อครับเด้อ หินโขงครับ เป็นหินโขงครับพี่น้อง น้ำแห้งแล้วอยู่ทางเฮานี่ บ่อนนี้เขาเจ้าสิมาหาเลาะเก็บบักหินนะพ่อใหญ่ทา เขาเจ้าสิมาหาเลาะเก็บหินนะแถวนี้ เก็บหินขายนะ ถิ่มนะแม่ในมือนะ นี่นะครับ เบิ่งในเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเอาก้อนหินเฮามาอันเก็บเฮ็ด แล้วเชื่อมเหล็กเป็นเหล็กปล้อง แล้วเพิ่นเก็บหินเทใส่ครับพี่น้อง นี่ นี่เห็นบ่นี่ เออ เขาเอาเหล็กเส้นมาเฮ็ดเป็นรูปอะไรแล้วก็เอาตะข่ายห่อแล้วก็เทหินลงครับ โอ้ เข้าท่าอยู่เด้อเนาะ นี่เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ ศิลปกรรมอันนี้คืออ้ายกับน้องนะครับ ดึงแขนกันขึ้นนะครับพี่น้องเนาะ ถ่ายในลุงฤทธิ์จึงส่งมา ออกมายืนนอกอีก ถ่ายไป โอ้ย ก็เอาออกแน่ หมวกอีโม่งอะนะ โอ้ย หมวกอีโม่งออกแน่ เออ
ถ่ายในลงคลิปนั่น
ถ่ายอยู่นี่ อ้าว เนาะครับพี่น้องเนาะ โอ้ เพิ่นเฮ็ดงามเด้อ ไป
ถ่ายกับน้องจูแข้ง แต่น้ำเนี่ยนี่ แต่โค้งเนี่ยนี่
รถบัสก็จอดอยู่เทิงพุ้นครับพี่น้อง รถบัสเอาขึ้นภูได้จั่งใดครับพี่น้อง เบิ่งนี่ติพุ้น ทางขึ้นวัดเขาสามยอด โอ้ บ้านท่า คันแม่นว่ามันมีแบบสิคักเลยเนาะ นี่เบิ่งเขาเจ้ามาเก็บหิน เบิ่งเนี่ย มีแต่ก้อนหินเขาเจ้าขุดนะพ่อใหญ่ท่า เบิ่งเขาเจ้าขุดเอาน่ะ เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่
เขาจะขุดเก็บมาขายเนาะ
เก็บขึ้นมาขายเนาะ เบิ่งเนี่ยน่ะ เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ เขาเจ้าขุด เบิ่งกระสอบเขาเบิ่งเนี่ยผู้ ขุด เขาขุดหมดเท่าน่ะ ว่าง่ายคือล้างหินขาย
มันนี่มันมีทางขึ้นได้แก่ไปหั่น
เออ
มีทางรถ
เอารถขึ้นแก่ไปเลยโลด
เออ โอ้ย ถ้าเป็นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ขนาดยาว
โอ้ย เอาไปเลี้ยงโลดแล้วนี่
เลี้ยงหาดอนนี่เนาะ
แบ่เบ้อนำมันน่ะ
โอ้
ขึ้นเช็ควิวแล้วครับพี่น้องเนาะ พุ้นทั้งพุ้นก็เป็นภูเป็นผาเด้อครับพี่น้องเด้อ
ถ้ามันบ่แจ้งอะ เจ้าพูดกลาง
โอ้โห
อ้าวครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ พ่อใหญ่ท่าพาเลาะเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ